ทูตชาดกว่าด้วยทุกชีวิตเป็นทูตของท้องพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันทรงปรารภภิกษุโลเลรูปหนึ่งจึงตรัสเรื่องนี้มีคำเริ่มต้นว่ายัตสัตถาทูลมายันติดังนี้เรื่องจักมีแจ้งในกากชาดก นวกะนิบาตก็พระศาสดาตรัสเรียกภิกษุรูปนั้นมาตรัสว่า ดูก่อนภิกษุเธอเป็นผู้โลเลเลาะแหล่เฉพาะในบัดนี้เท่านั้นก็หามิได้แม้ในการก่อนเธอก็เป็นผู้โลเลเลาะแหล่ก็เพราะความเป็นผู้โลเลเลาะแหล่ เธอจวนจะถูกตัดศีรษะด้วยดาบแล้วทรงนำเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสี พระโพธิสัตว์เป็นโอรสของพระเจ้าพรหมทัตนั้น พอเจริญวัยก็ได้เล่าเรียนศิลปศาสตร์ทั้งปวงในเมืองตักกศิลา พอพระชนกล่วงลับไปก็ได้ดำรงอยู่ในราชสมบัติได้เสวยโภชนะอันบริสุทธิ์ ด้วยเหตุนั้นพระองค์จึงมีพระนามว่าพระเจ้าโภชนะสุทธิกราชได้ยินว่า พระองค์ทรงดำรงอยู่ในวิธีการเห็นปานนั้นเสวยพระกรยาหารซึ่งมีภาชนะใบหนึ่งสิ้นเปลืองค่าถึงแสนกหาปณะ อันหนึ่งเมื่อเสวยก็ไม่เสวยภายในพระราชมณเฑียร เพราะมีพระประสงค์จะให้มหาชนผู้ได้เห็นวิธีการเสวยของพระองค์ได้กระทำบุญจึงให้สร้างรัตนมณฑปที่ประตูพระราชวังเวลาจะเสวยก็ให้ประดับประดารัตมณฑปนั้น แล้วประทับนั่งบนราชบัลลังก์อันล้วนด้วยทองคำภายใต้เศวตฉัตรแวดล้อมด้วยนางกษัตริย์ทั้งหลายจึงเสวยพระกรยาหารอันมีรสซึ่งมีค่าถึงแสนกหาปณะด้วยภาชนะทองอันมีค่าแสนกหาปณะครั้งนั้น มีบุรุษโลเลคนหนึ่งได้เห็นวิธีเสวยพระกรยาหารของพระราชานั้นอยากจะบริโภคโภชนะนั้นเมื่อไม่สามารถจะอดกลั้นความอยากได้คิดว่าอุบายนี้ดีจึงนุ่งผ้าให้มั่นคงแล้วยกมือขึ้นข้างหนึ่งร้องเสียงดังๆว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลายเราเป็นทูตพลางเข้าไปเฝ้าพระราชาก็สมัยนั้นในชนบทนั้นใครๆย่อมห้ามคนที่กล่าวว่าเราเป็นทูตเพราะฉะนั้นมหาชนจึงแยกออกเป็นสองฝ่ายให้โอกาส บุรุษผู้นั้นรีบไปคว้าเอาก้อนพัดก้อนหนึ่งจากภาชนะทองของพระราชาใส่ปากลำดับนั้นทหารดาบชักดาบออกด้วยหมายใจจักตัดหัวของบุรุษนั้นพระราชาตรัสห้ามว่าอย่าประหารแล้วตรัสว่าเจ้าอย่ากลัวจงบริโภคเถิด แล้วทรงล้างพระหัตถ์ประทับนั่งและในเวลาเสร็จสิ้นการบริโภคพระราชาให้ประทานน้ำดื่มและหมากพลูแก่บุรุษผู้นั้นแล้วตรัสถามว่าบุรุษผู้เจริญเจ้ากล่าวว่าเป็นทูตเจ้าเป็นทูตของใครบุรุษนั้นกราบทูลว่า ข้าแต่มหาราชข้าพระองค์เป็นทูตของตัณหาตัณหาตั้งข้าพระองค์ให้เป็นทูตแล้วบังคับส่งมาว่าเจ้าจงไปดังนี้แล้วได้กล่าวคาถาสองคาถาแรกว่าสัตว์เหล่านี้ย่อมไปสู่ประเทศอันไกลหวังจะขอสิ่งของตามแต่จะได้ เพื่อประโยชน์แก่ท้องใดข้าพระองค์เป็นทูตของท้องนั้นข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมทัพขอพระองค์อย่าได้ทรงพิโรธแก่ข้าพระองค์เลย อันหนึ่งมานพทั้งหลายย่อมตะกะอยู่ในอำนาจของท้องใดทั้งกลางวันและกลางคืน ข้าพระองค์ก็เป็นทูตของท้องนั้นข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมทัพขอพระองค์อย่าได้ทรงพิโรธแก่ข้าพระองค์เลยพระราชาได้ทรงสดับคำของบุรุษนั้นแล้วทรงพระดำริว่าข้อนี้จริงสัตว์เหล่านี้เป็นทูตของท้อง เที่ยวไปด้วยอำนาจตัณหาและตัณหาก็ย่อมจัดแจงสัตว์เหล่านี้บุรุษผู้นี้กล่าวถ้อยคำเป็นที่ชอบใจเรายิ่งนักจึงทรงโปรดบุรุษผู้นั้นตรัสพระคาถาที่สามว่าดูก่อนพราหมณ์ เราจะให้โคสีแดงพันตัวพร้อมทั้งโคจ่าฝูงแก่ท่านแม้เราและสัตว์ทั้งมวลก็เป็นทูตของท้องทั้งสิ้นเพราะเราก็เป็นทูตไฉนจะไม่ให้สิ่งของแก่ท่านผู้เป็นทูตเล่าก็แหละครั้นตรัสอย่างนี้แล้วทรงมีพระทัยยินดีว่า บุรุษผู้เช่นท่านนี้แลให้เราได้ฟังเหตุที่ไม่เคยฟังจึงได้ประทานยศใหญ่แก่บุรุษผู้นั้นพระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประกาศสัจจะประชุมชาดกในเวลาจบสัจจะภิกษุผู้โลเลดำรงอยู่ในอนาคามิผล ชนเป็นอันมากได้เป็นพระโสดาบันเป็นต้น บุรุษผู้โลเลในกาลนั้นได้เป็นภิกษุผู้หล่อแหล่ในบัดนี้ส่วนพระเจ้าโภชนะสุทธิกราชได้เป็นเราตถาคตชนีแลอรรถกถาทูตชาดกว่าด้วยทุกชีวิตเป็นทูตของท้องจบ ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามฟังเรื่องราวในคลิปนี้โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนรวมถึงย้อนกลับมาดูคลิปซ้ำอีกก็จักเป็นพระคุณและเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำเป็นอย่างหาที่สุดมิได้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านทุกทิวาราตรีการด้วยเทอญ